JohnDalton บิดาแห่งทฤษฎีอะตอมยุคใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ที่ระลึกถึง EP นี้เราจะพาทุกคนไปพบกับนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญระดับโลก ผู้ที่ปฏิวัติวงการเคมี และทำให้เราเข้าใจสิ่งเล็กจิ๋วที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้นค่ะ เขาคือ จอห์น ดาลตัน นักเคมีและนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษค่ะ ทราบไหมคะว่า วันที่ 27 กรกฎาคม เป็นวันครบรอบการจากไปของบุคคลท่านนี้ แม้ชื่อของเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าไอน์สไตน์หรือนิวตัน แต่ผลงานของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันในโรงเรียนเลยค่ะ ถ้าพูดถึงจอห์น ดาลตัน เราต้องพูดถึงผลงานชิ้นเอกของเขา นั่นก็คือ ทฤษฎีอะตอมค่ะ ลองจินตนาการย้อนกลับไปในยุคของดาลตันนะคะ ตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจชัดเจนว่า สสารต่างๆ รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นน้ำ อากาศ ก้อนหิน หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย มันประกอบขึ้นจากอะไรกันแน่ ดาลตันเนี่ยแหละค่ะ ที่เสนอแนวคิดสุดล้ำในยุคนั้นว่า สสารทุกชนิดบนโลกนี้เนี่ย ประกอบขึ้นจากอนุภาคที่เล็กมากๆ เล็กจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และไม่สามารถแบ่งแยกให้เล็กไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เขาเรียกอนุภาคเล็กๆ จิ๋วๆเหล่านี้ว่าอะตอมค่ะ ฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆ ใช่ไหมคะ เหมือนที่เราเรียนกันในวิชาเคมีวันนี้ แต่ในยุคนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ครั้งใหญ่เลยค่ะ ดาลตันรวบรวมข้อมูลจากการทดลองมากมาย แล้วสรุปเป็นหลักการง่ายๆ 4 ข้อเกี่ยวกับอะตอม ซึ่งหลักการเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้วิชาเคมีมีความเป็นระบบมากขึ้น และเปิดประตูไปสู่การค้นพบอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับโครงสร้างอะตอมและธาตุต่างๆ ในเวลาต่อมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการวางรากฐานให้กับเคมีสมัยใหม่เลยก็ว่าได้ หลายคนอาจจะคิดว่า นักวิทยาศาสตร์ที่สร้างผลงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ต้องมาจากสถาบันใหญ่ ๆ หรือมีชีวิตที่หวือหวาแน่ ๆ เลย แต่ชีวิตของจอห์น ดาลตันเนี่ย เรียบง่ายและถ่อมตัวมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของการศึกษา ดาลตันเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนของเขาเอง ตั้งแต่เขายังเด็กมากๆค่ะ และที่สำคัญคือ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือ self-taught เป็นส่วนใหญ่ค่ะ คือไม่ได้จบมาจากมหาวิทยาลัยดัง ๆ หรือมีอาจารย์เก่งๆ มาสอนโดยตรง แต่เกิดจากความกระหายใคร่รู้ และความมุ่งมั่นที่จะศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองล้วนๆ เลยค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ดาลตันมีความสนใจในเรื่องของสภาพอากาศเป็นอย่างมากค่ะ เขาคือนักสังเกตการสภาพอากาศที่สม่ำเสมอแบบสุดๆ เพราะเขาจดบันทึกข้อมูลสภาพอากาศในเมืองแมนเชสเตอร์ทุกวัน เป็นเวลากว่า 57 ปี ใช่ค่ะ 57 ปีเต็มๆ ลองนึกภาพความสม่ำเสมอ และความใส่ใจในรายละเอียดของเขาดูสิคะ นี่แหละค่ะ คุณสมบัติที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ และไม่ใช่แค่เรื่องอะตอมนะคะ ดาลตันยังเป็นคนแรก ๆ ที่ศึกษาและอธิบายเรื่องตาบอดสี ได้อย่างละเอียดด้วยค่ะ ตัวเขาเองและพี่ชายก็มีภาวะตาบอดสี เลยทำให้เขาเกิดความสงสัย และเริ่มทำการทดลองศึกษาอย่างจริงจัง จนเข้าใจความผิดปกตินี้มากขึ้น และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมภาวะตาบอดสีบางชนิด ถึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดาวทานิซึมซึ่งตั้งชื่อตามชื่อของเขานั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ ความถ่อมตัวค่ะ แม้จะสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่วงการวิทยาศาสตร์ แต่ดาลตันกลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่แสวงหาชื่อเสียง เขาถึงขั้นปฏิเสธการได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อัศวินจากคิงเลยนะคะ และยังคงสอนหนังสือต่อไปจนถึงบั้นปลายชีวิต แสดงให้เห็นว่าความสุขของเขาไม่ได้อยู่กับชื่อเสียง แต่อยู่กับการได้ค้นคว้าและแบ่งปันความรู้ค่ะ ทฤษฎีอะตอมของจอห์น ดาลตัน เป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญที่พลิกโฉมหน้าของวิชาเคมีทำให้มันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายทำความเข้าใจ และทำนายสิ่งต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับโลกอย่างมหาศาล และยังคงเป็นพื้นฐานการศึกษาเคมีในโรงเรียนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องราวชีวิตของจอห์น ดาลตัน สอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมาจากคนที่โด่งดังตั้งแต่เกิด หรือมาจากสถาบันที่หรูหราเสมอไปค่ะ แต่สามารถมาจากคนธรรมดาธรรมดาที่มีความมุ่งมั่น ความกระหายใคร่รู้ และไม่ยอมแพ้ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง แม้จะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก็ตาม ดังนั้นอย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นช้า หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อม เพราะทุกความล้มเหลว ทุกความสงสัย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่สอนให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น และนำเราไปสู่การค้นพบที่สำคัญ เหมือนที่จอห์น ดาลตันได้ปูทางไปสู่โลกแห่งอะตอมอันแสนซับซ้อนในที่สุดค่ะ เพราะอดีตนั้นสะท้อนถึงอนาคต อย่ากลัวที่จะล้มเหลว ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ